สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ลาวอิง มื้อนี้ก็มาคุยกันครับพี่น้องเพราะว่าผมก็บ่ได้คุยมา เอ่อมื้อก่อนมื้อวานก็บ่ได้คุยครับพี่น้องเพราะว่าบ่มีเวลาที่สิอัดเนาะเพราะว่ามันต้องไปเฮ็ดงานนั่นล่ะคือเก่าล่ะครับพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ผมก็มาเห็นอีหล่าเฮานะครับพี่น้องอีหล่าเฮาก็ ไป ใส่เสียงเนาะมื้อนี้มื้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อีหล่าเฮาไปใส่เสียงครับพี่น้องก็ ไปใส่เสียงเพลงของประกอบภาพยนตร์นะครับพี่น้องประกอบภาพยนตร์คายอ้อ เพชร ชาวดินแม่นบ่ครับพี่น้องแม่นบ่ครับพี่น้องเพชรชาวดินอ่าเดี๋ยวสิหาว่าบ่ บ่ บ่เฮ็ดการบ้าน <laughs> จำได้อยู่ครับพี่น้องเพชรชาวดินจำได้แม่นเลยครับพี่น้องตั้งแต่ที่บอสโจโพสต์ว่า แรกๆผมก็เอะใจอยู่นะเอ๊ะเกิดหยังขึ้นเนาะคือว่าบอสโจไปโพสต์เรื่องนี้เนาะเพชรชาวดินสั่นก็งงๆอยู่นะครับพี่น้อง สุก็เลยมาหูทีหลังว่าอ๋อมันเป็นเพลงประกอบหนังภาพยนตร์เรื่องคายอ้อครับพี่น้อง มันก็สินาสิมีเรื่อง มันสินาสิมีสองเพลงนะครับพี่น้องเพลงหนึ่งก็คือ เพชรชาวดินอีกเพลงหนึ่งก็สิเป็นแบบทำนองว่าคายอ้อเลยจังใดคายอ้อเลยจังใดนี่แหละประมาณนี้น่าสิแมนประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ ก็อีหลาเฮาก็ไปอัดมื้อนี้ก็ โอ้ยน้องพี่น้องเห็นเห็น อีหลาเข้าห้องอัดมื้อใดแล้วทุกคนสิคิดจังใดครับพี่น้อง อีหลาสิฮ้องบ่น้อมื้อนี้น่ะทุกคนสิคิดจังซี่กันทุกคนครับพี่น้อง ทุกคนสิคิดสิเว้ากันว่าอีหลาสิฮ้องไห้บ่น้อมื้อนี้นะแต่ ผลสุดท้ายบ่มีครับพี่น้อง แล้ว อีหลายังอัดใส่เวลาอีกแค่สี่ชั่วโมงครับพี่น้องเร็วกว่าซุมื้อครับพี่น้องเร็วกว่าซุเทือบ่แม่นซุมื้อเร็วกว่าซุเทือครับพี่น้องซุเทือเนี่ยเป็นแปดชั่วโมงหรือว่า เอ่อแปดชั่วโมงขึ้นหาหกชั่วโมงสิเนาะพี่น้องเนาะแต่ เทื่อนี้อีหลาเฮาน่ะ เก่งแล้วครับพี่น้องเพราะหยังถึงบอกเก่งแล้ว ก็อีหลาเฮาเป็นซุปเปอร์สตาร์แล้ว ก็ฮ้องเพลงก็คือแบบหูจักคีย์หูจักหยังแบบเก่งแล้วเรื่องการฮ้องซุมื้อซุมื้อเนาะหน้าเวทีสิเนาะครับพี่น้องเวลาไปเล่นไสก็ตามเนี่ยอีหลาเฮานี่สิ เอ่อ ไป ฮ้องซุมื้อจังซี้มันก็เลยกลายว่าเฮ็ดให้อีหลาเฮาน่ะจำแม่น จำแม่นยำแล้วก็เอาไปท่องแล้วก็ บอกง่ายๆก็อีหลาก็ฮู้จักทำนองแล้ว คือเดี๋ยวนี้เก่งแล้วครับพี่น้องทำนองน่ะก็เอมันเก่งมัน จำได้ง่ายแล้ว ก็คือเพราะหยังถึงจำได้ง่ายเพราะอีหลาน่ะฮู้จักวิธีการฮ้องวิธีการ ออกเสียงแต่ละเทื่อแต่ละ ครั้งบ่แม่นแรกๆนะครับพี่น้องแรกๆนะอีหลาก็เข้าใจอยู่ครับพี่น้อง ที่เป็นหยังฮ้องไห้เพราะอีหลาฮ้องบ่ได้ฮ้องบ่ได้ก็เครียดขึ้นแม่นบ่ครับพี่น้องแค่เครียดก็ฮ้องไห้กันนั่นล่ะอ่าแต่ตอนนี้มันบ่แม่นครับพี่น้องตอนนี้อีหลาเฮาน่ะเก่ง เก่งแล้วฮ้องซุมื้อซุมื้อไปไสก็ฮ้องซุมื้อแล้วหน้าเวทีนี่ มันก็สุดยอดซุมื้อครับพี่น้องและมันก็ เป็นการแบบว่า ให้ เอฟ ซี เห็นให้ เอฟ ซี ฟังแบบแต่ละมื้อที่อีหล่าไปฮ้องแต่ละงานจังซี่พี่น้องเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็บ่ผิดหวังครับพี่น้องมื้อนี้ก็ไปถึงออกจากห้องอัดปั๊บก็ไปถึงงานเนาะครับพี่น้องก็ไปขึ้นเวทีคือเก่าครับพี่น้องขึ้นหยังครับพี่น้องก็ sound check คือเก่าครับพี่น้อง sound check ปั๊บก็คนก็ผมเบิ่งแล้วก็หลายคือเก่าแล้วครับพี่น้องสู้หม่องหล่นให้ขอให้อีหล่ามาสินะพี่น้องเนาะอีหล่าเข้ามาสิคนก็สิหลายนะครับพี่น้องมื้อนี้อยู่บ้านใดครับพี่น้องมื้อนี้อยู่บ้านโนนค้อแม่นบ่พี่น้องแม่นบ่ <laughs> ผมย่านผิดอีกเด้เดี๋ยวสิมีคนว่าผมอีก <laughs> ว่าง่ายๆก็คือเวลาผมเว้าเนี่ยผมชอบเว้าเร็วเว้าเร็วไปไปมาผมก็ไปเว้าเพี้ยนคือมื้อนั่นที่มีเกี่ยวกับบ้านของเอ่อปากปากแซงเลยไหมน้องปากแซงมันบ่แม่นพี่น้องผมไปไปไปเว้าพื้นปากเป็นปากเซ่จังซี่นะครับพี่น้องก็เลยคนก็มาเม่นว่าผมก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่มาเม่นที่มาแนะนำที่มาติธรรมดาบ่เป็นหยังครับมาติได้ครับพี่น้องเนาะติได้บ่ว่าบ่ว่าหยังครับพี่น้องครับมันเป็นเรื่องจริงเพราะเฮาเว้าผิดจริงมันก็เป็นเรื่องจริงที่เฮาบ่ได้แบบว่าเถียงหยังเพราะว่าเฮายอมรับครับพี่น้องเฮายอมรับว่าว่าเฮาว่าเฮาเว้าคำนั้นน่ะมันผิดอีหลีมันบ่แม่นครับมันมันเป็นคนละคำนะครับพี่น้องก็คือมื้อนี้ก็บ้านโนนค้อเนาะพี่น้องเนาะตำบลบ้านขามแม่นบ่ตำบลบ้านขามอำเภอจตุรัสติครับพี่น้องแล้วก็จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องโอ้ยชัยภูมิช่วงนี้อีหล่าไปหลายครับไปตอนแรกๆบอกว่าปีที่แล้วว่าบ่ชัยภูมิมีหน่อยนะครับพี่น้องแต่ปีนี้ชัยภูมิมาหลายแห่ง <laughs> ชัยภูมิมาหลายแห่งครับพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องจังใดเฮาก็คอยติดตามอีหล่าไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะว่าอีหล่าสิไปไสแน่เฮ็ดหยังแน่อยู่หม่องใดจังซี่เนาะพี่น้องเนาะก็เฮาก็ถ้าเบิ่งฟังเพลงฟังเพลงบ่แม่นเบิ่งกับถ้าฟังเพลงของอีหล่าไอ้เพชรชาวดินแม่นบ่พี่น้องเพชรชาวดินผมจำผิดบ่เพชรชาวดินครับพี่น้องที่หนังประกอบแล้วประกอบเอ่อครับเพลงประกอบหนังเรื่องคายอ้อครับพี่น้องก็สิได้ฟังก็น่าสิเป็นยี่สิบแปดสิงหาครับพี่น้องก็มือหนังเขาโล่งพอดีครับพี่น้องมือนั้นก็มือหนังเขาโล่งครับพี่น้องเฮาก็ถ้าติดตามถ้าเบิ่งก็ถ้าเป็นไปเชียร์ไปให้กำลังใจเนาะพี่น้องก็เข้าไปเบิ่งกันทุกคนครับพี่น้องจังได๋ก็ผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยดังแท้ครับพี่น้องดังแท้ระดับโลกแท้ครับพี่น้องเพราะหยังสู้มือเนี่ยคนติดตามอีหลาหลายแห่งหลายคักหลายจนแบบบ่น่าเชื่อว่าทุกงานที่อีหลาไปเนี่ยคนแน่นกับสู้งานครับพี่น้องแห่งเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนก็อยู่ไอ้อยู่ไสนะเมื่อคืนผมก็อยู่ขอนแก่นเลยครับพี่น้องเมื่อคืนแม่นบ่เอ้ยเมื่อคืนบ่แม่นเมื่อคืนร้อยเอ็ดหนังฟรีเออเมื่อคืนร้อยเอ็ดตัว นั่นแหละครับพี่น้องก็ กาติดตามไปเบิ่งตามอีหล่าไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยผมก็ชอบลืมง่ายครับพี่น้องผมอ่ะเว้าไปแล้วก็ลืมง่ายมันก็เลยกลายเป็นว่า จักเป็นหยังมันเป็นตั้งแต่ ในแต่ไรล่ะครับพี่น้องผมเว้าไปแล้วก็ ที่เคยเว้ามันก็สิลืมลืมไปเลยครับพี่น้องมันบ่ได้ สมองมันบ่ได้ เก็บไว้คือแบบคนคือคนอื่นน่ะ คันได้เว้าแล้วก็คือจบจบแล้วก็คือลืม นี่แหละครับพี่น้อง หรือก็ได้อ่านแล้วก็คันบ่ได้อ่านอีกก็ ลืมครับพี่น้อง นี่แหละถึงว่าก็เรียนหนังสือก็บ่เก่งหรอกครับพี่น้องเรียนแบบบ้านๆชาวบ้านนอกเฮาเนาะก็บ่เก่งจังใดเฮาก็คอยติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องเนาะจังใดก็อีกอย่างหนึงก็อย่าลืมครับพี่น้องอย่าลืมมาติดตามช่องแท็กซี่หลงทาง ชาแนล สัปเหร่อ ป๋องๆนี่แหละครับพี่น้องซื้อนี่มาจากไสอีหล่าตั้งให้ครับพี่น้องจังใดก็คอยมาติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้แน่เด้อครับพี่น้องเด้อมาเบิ่งโฆษณาให้แน่ครับพี่น้องเพราะว่าเพื่อสิได้มี ได้เฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้องแต่ช่วงนี้ก็ถึงสิบ่ได้เท่าใดแต่ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องพอเฮ็ดไปก็จังใดก็อีกอย่างหนึงก็คนที่บ่ทันได้ติดตามก็ ติดตามให้แน่เด้อครับพี่น้องกด กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่สิได้ สู้ต่อไปเรื่อยๆถึงสิเป็นแบบว่าเว้าบ่เก่งก็สิหัดนะครับพี่น้องคนเฮามันก็ต้องหัดเว้าไปเรื่อยๆเนาะนี่ก็จากผมที่ว่าเว้าบ่เก่งเลย เว้าบ่เป็นเลยก็ตอนนี้ก็เริ่ม เว้าไปเรื่อยๆดีดีขึ้นแน่กล้าเว้านะครับพี่น้อง ปกติแล้วผมสิเว้าเป็นเก้อเก้อกะกะแบบบ่ชัดเจน ก็คือ บ่มั่นใจอะครับพี่น้องแต่ตอนนี้ก็มีความมั่นใจขึ้นแน่เพราะหยังเพราะเว้าเว้าซุมื้อนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อิหล่าอุ๋งอิ๋งมื้อนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ